Challenge ใช้เงิน 1,500 บาท 30 วัน วันที่ 11 จากที่เบื่อเบื่ออาหารไม่รู้จะทำอะไรกินดี
หลัง
วันนี้จีก็อยากกินข้าวผัดปลากระป๋องจีไม่ได้หุงข้าวไว้ก็เลยไม่มีข้าวเย็นมาไว้ผัด
แต่
ถ้าต้องหุงข้าวแล้วก็รอให้ข้าวเย็นอีกมันก็จะเสียเวลา จีก็จะใช้วิธีเอาข้าวสารมาผัดกับปลากระป๋อง แล้วก็เอาไปหุงพร้อมกันทีเดียวในหม้อหุงข้าวเลย วิธีทำก็คือจีจะเอากระเทียมมาไปผัดพร้อมกับไข่เลย แล้วก็ยีๆให้ไข่สุก ตามด้วยข้าวสารที่ซาวน้ำแล้วลงไป2ถ้วยตวง ถ้วยตวงที่ใช้ก็คือแถมมากับหม้อใบนี้เลย นอกจากนั้นเขาก็ยังแถมทัพพีกับไม้พายที่ไว้ผัดข้าวที่จีใช้อยู่นี่เลย น่ารักมาก แล้วเราก็จะปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวกับน้ำตาลอย่างละ1ช้อนโต๊ะ อย่าลืมใส่น้ำของปลากระป๋องไปด้วยนะ จีใส่ไป 5 ช้อนโต๊ะ น้ำข้าวที่ผัดไว้มาเทใส่หม้อหุงข้าวเลย แล้วก็เติมน้ำไป2ถ้วยตวง หลังจากนั้นก็ใส่ปลากระป๋องลงไปเลย จีใช้2กระป๋องนะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานำไปหุงได้เลยทุกคนก็มาแตะปุ่มที่เมนูให้ไฟกระพริบที่
แล้วก็
cooking ถ้าไฟขึ้นกระพริบเตือนหลายครั้งแบบนี้แปลว่าสุกแล้วนะ ตอนนี้ข้าวที่เราหุงไว้ก็เสร็จแล้วทุกคนหอมมากมันยังไม่จบอยู่แค่นี้ทุกคนจีจะเพิ่มเครื่องไปด้วยใส่หอมแดงโหระพาแล้วก็พริกขี้หนูซอย
แต่
แล้วก็เพิ่มความแซ่บด้วยมะนาวอีกหนึ่งซี่ เห็นหม้อน่ารักปุ๊กปิ๊กแบบนี้เขาคือหม้อหุงข้าวยี่ห้อคาเมลนะทุกคน แต่ว่าเขามีหลายฟังก์ชันอยู่นะ นอกจากจะหุงข้าวได้แล้วยังทำโจ๊กทำซุปทำชาบูได้หมดเลย เดี๋ยวจีจะแปะตะกร้าสินค้าไว้ให้นะเผื่อมีคนสนใจ ช่วงบ่ายก็เหมือนเดิมนะทุกคนกินนมกาแฟอีกแล้ว ติดติดจริง ๆ แล้วแหละ ตอนบ่ายจีก็จะทำนู่นนั่นนี่ไปเรื่อยนะทุกคน แต่จีไม่ได้ถ่ายไว้ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นแล้ว จีก็จะขึ้นมารดน้ำต้นไม้ แล้วก็จะมาโชว์ผักสลัดนิดนึงทุกคน เราจะได้กินแล้วใช่ไหมเนี่ย ส่วนมื้อเย็นจีก็จะกินข้าวอบปลากระป๋องเหมือนเดิมยอดกันดีกว่า
เนี่ย สรุป
วันนี้จีซื้อปลากระป๋องไป 28 บาท เหลือเงิน 630 บาท